ชนเผ่าอินคาถูกนับว่าเป็นชนเผ่าที่ใหญ่ที่สุดทั้งเป็นชนเผ่าที่มีระบบที่สุดของชาวอินเดียน ในขณะที่การขยายรัฐนิวสเปนกำลังคืบหน้าอยู่ทางตอนเหนือความคิดเรื่องการเข้ายึดอาณาจักรของพวกอินคาในเปรูก็เกิดขึ้นอินคาดินแดนแห่งนี้ถูกกล่าวขานถึงความยิ่งใหญ่ทั้งในด้านความเป็นศูนย์กลางอารยธรรมและความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพย์สินเงินทองการเข้าไปปราบปรามเปรูเกิดขึ้นที่เมืองปานามาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยมีบุคคลสามคนเข้ามาเกี่ยวข้องในการปราบปรามครั้งนี้ บุคคลแรกคือฟรานซิสโก ปิซาโลนักบุกเบิกและนักแสวงโชคขณะนั้นเขามีอายุ ห้าสิบ ปีเป็นชาวเอสตรีมาดูราซึ่งเป็นถิ่นยากจนของสเปนแห่งหนึ่งปิซาโลไร้การศึกษาแต่เข้าร่วมกับกลุ่มนักบุกเบิกชาวสเปนมาแล้วระยะหนึ่งคนต่อมาคือดิเอโก เดออันมาโกเขาผู้นี้เกิดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มีอดีตไม่ได้แตกต่างจากปิซาโลเท่าไหร่นักโดยเกิดในครอบครัวชาวนายากจนในแคว้นคาสติล ว่ากันว่าเขาเป็นคนไร้การศึกษาและมีความทะเยอทะยานอย่างไม่มีขอบเขตคนหนึ่งและคนที่สามก็คือเฟอร์นันโด เดอลูเกอร์ประวัติของเขาไม่มีใครรู้มากนักนอกเพียงจากรู้ว่าเขาเป็นคริสเตียนที่มีฐานะทางการเงินดีพอสมควรทั้งสามได้เข้าร่วมมือเพื่อทำให้ความคิดที่จะเข้าไปครอบครองเปรูของอินคาให้เป็นความจริงเมื่อทั้งสามจับมือกันพวกเขาก็เริ่มแสวงหานายทุนจากบุคคลหลายฝ่ายในระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด พวกเขาออกเดินทางไปยังเปรูแต่ปรากฏว่าการเดินทางของพวกเขาประสบความล้มเหลวเพราะขาดกำลังคนและเสบียงที่นำไปก็มีไม่เพียงพอพวกของปิซาโลล้มเหลวกลับมาถึงสองครั้งความหวังในการได้รับเงินสนับสนุนถูกปิดลงปิซาโลและพรรคพวกก็ยังไม่สิ้นหวังหนทางเดียวของเขานั่นก็คือปิซาโลหวังใจเอาไว้ว่าจะต้องเดินทางไปเข้าเฝ้าหรือขออนุเคราะห์จากพระเจ้าชาวที่หนึ่งแห่งสเปนและดูเหมือนว่าจะไม่ผิดหวังเมื่อพระเจ้าชาวที่หนึ่งเป็นกษัตริย์ที่ทรงสนพระทัยอย่างมากในเรื่องการบุกเบิกและขยายอาณาเขตอีกทั้งพระองค์ยังได้ทรัพย์สมบัติเป็นทองคำจำนวนมากจากการที่คอร์เตสเข้ายึดครองแอซเท็กมาก่อนหน้านี้พระองค์จึงตัดสินพระทัยได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายในการสนับสนุนปิซาโล พระองค์จึงประกาศแต่งตั้งให้ปิซาโลเป็นอุปราชของดินแดนใหม่ที่เขาจะยึดได้พร้อมกับประกาศจะจ่ายเงินเดือนให้ตลอดชีวิตเมื่อประสบความสำเร็จในการเจรจากับกษัตริย์แล้วก่อนปิซาโลจะเดินทางกลับไปยังปานามาเขาได้กลับไปบ้านเกิดของตัวเองแล้วชักชวนญาติสนิทให้ร่วมเดินทางไปพร้อมกับเขาอีกห้าคนการกลับไปอเมริกาในครั้งนี้ถือเป็นการกลับไปเพื่อเดินทางบุกเบิกเป็นครั้งที่สามการออกเดินทางของเขาหลังจากการรวบรวมผู้คนเสร็จแล้วมีคนเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบคนซึ่งรวมทั้งญาติของเขาและม้าอีกยี่สิบเจ็ดตัวเท่านั้น ด้วยจำนวนอันน้อยนิดทำให้อัลมาโกหุ้นส่วนคนสำคัญจำเป็นต้องปักหลักอยู่ที่ปานามาเพื่อหาอาสาสมัครเพิ่มเติมต่อไปเมื่อออกจากปานามาโดยล่องเลียบชายฝั่งแปซิฟิก สามสิบ วัน ต่อมาพวกเขาก็ขึ้นบกที่อ่าวซานมาติโอเมื่อมาถึงไม่นานนักพวกเขาก็เข้าปราบปรามกองกำลังของชาวพื้นเมืองด้วยกำลังที่เหนือกว่าและมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากกว่าหลังจากเอาชนะแล้วพวกเขาก็ปล้นเมืองและเอาทรัพย์สินมีค่ามาไว้กับตัวเอง และอีกส่วนหนึ่งปิซาโรตัดสินใจส่งทรัพย์สินกลับไปยังปานามาเพื่อใช้ล่อใจนักแสวงโชคมีคนอาสาเข้าร่วมกับเขามากขึ้นแต่การรุกคืบต่อไปของปิซาโรจำต้องหยุดชะงักลงเพราะเกิดโรคระบาดขึ้นเขาต้องเสียเวลารอคอยถึงหกเดือนก่อนจะออกเดินทางต่อไปพร้อมกับกองกำลังชุดใหม่ที่นำโดยเฮอร์นันโด เดอโซโต ไม่นานนักกองกำลังใหญ่แห่งหนึ่งของชาวอินคาที่ตุมเบสก็ต้องตกอยู่ภายใต้การครอบครองของปิซาโรและเขาก็ตั้งเมืองใหม่ขึ้นคือเมืองซานมิเกล อันถือเป็นเมืองใหม่ของชาวสเปนแห่งแรกในดินแดนของชาวอินคาต่อจากนั้นพวกเขาก็บุกต่อเนื่องและได้รับชัยชนะต่อชาวพื้นเมืองอินคาในหลายๆ ครั้ง และพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะรุกเข้าไปยังเมืองหลวงของชาวอินคาในที่สุด ภายในเมืองหลวงของชาวอินคานั้นแท้จริงไม่ได้มีความสามัคคีหรือสงบร่มเย็นกล่าวคือในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อกษัตริย์ฮูไอนาคาแปกซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งของอินคาได้สิ้นพระชนม์ลงก่อนที่จะสิ้นพระชนม์ไปนั้นพระองค์ได้กำหนดแบ่งอาณาจักรของพระองค์ออกเป็นสองส่วนโดยส่วนหนึ่งยกให้แก่ฮูอัสกาและมีศูนย์กลางการปกครองอยู่ที่เมืองกัสโกและอีกส่วนหนึ่งก็ยกให้แก่อาทาฮูออนปาไปตั้งศูนย์กลางอยู่ที่กีตูเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ไปแล้วกษัตริย์ในเขตเมืองทั้งสองที่ถูกแบ่งแยกก็สั่งสมอำนาจและพยายามทำสงครามเพื่อหวังเป็นหนึ่งเดียวในอาณาจักรทั้งสองกลายเป็นสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องผลของสงครามเมืองนี้ที่สุดแล้วอาทาฮูออนปาได้รับชัยชนะและรวบรวมเมืองเข้าไว้เป็นหนึ่งเดียว ช่วงระยะเวลานี้เองปิซาโรเดินทางมาถึงพร้อมกับกำลังที่จะเข้าไปยึดเมืองหลวงทัพของปิซาโรยกเข้าไปในเมืองหลวงเมื่อเดือนตุลาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยปิซาโรได้เดินทางพร้อมทหารจำนวนหนึ่งออกจากเมืองซานมิเกลที่เขาตั้งขึ้นเข้ายึดเมืองคาจามากา และปิซาโรก็ได้ส่งทูตคณะหนึ่งพร้อมหนังสือเชิญกษัตริย์อาทาฮูอันปาให้มาพบกับเขาที่เมืองคาจามากา การมาของอาทาฮูอันปามีองครักษ์ร่วมเดินทางมาด้วยเป็นหมื่นคนซึ่งในระยะแรกก็สร้างความหวาดหวั่นให้กับผู้บุกรุกอยู่ไม่น้อย แผนการเข้ายึดเปรูถูกกำหนดขึ้นหนึ่งคืนก่อนการมาถึงของอาทาฮูอันปา โดยแผนการแรกนั้นมีเป้าหมายว่าจะทำการยึดโดยใช้สันติวิธี แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวัง เมื่ออาทาฮูอันปามาถึงพร้อมกับกำลังคุ้มกันกว่าหมื่นคน ก็ปฏิเสธข้อเสนอของปิซาโรที่ขอให้ยกอาณาจักรอินคาให้สเปน ด้านกองกำลังของปิซาโรที่ตั้งกรอบล้อมรอบอยู่ก็เข้าโจมตีทันที พร้อมกันก็จับตัวอาทาฮูอันปาได้ ซึ่งความพ่ายแพ้ในครั้งนี้เองที่ทำให้เปรูต้องตกเป็นของปิซาโรทันที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นอันว่าปิซาโรเข้าครอบครองอาณาจักรอินคาได้สำเร็จ เขาไว้ชีวิตกษัตริย์อาทาฮูอันปาเพื่อใช้ประโยชน์จากอำนาจของอาทาฮูอันปา ระยะแรกสัมพันธภาพระหว่างชาวสเปนกับชาวพื้นเมืองจึงเป็นไปได้ด้วยดี กษัตริย์อาทาฮูอันปาก็ได้รับการปฏิบัติเสมือนกับสมัยที่ยังมีอำนาจอยู่ อาทาฮูอันปารู้ว่าพวกสเปนต้องการทองคำและเงิน ส่วนพวกสเปนก็รู้ว่าอาทาฮูอันปาก็ต้องการอิสรภาพ ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงได้ทำสัญญาข้อตกลงกัน โดยที่อาทาฮูอันปาต้องนำทองคำและเงินมาให้กับปิซาโร ซึ่งเขาก็นำไปแจกจ่ายให้กับคนของตัวเอง เหลืออีกบางส่วนก็ส่งกลับไปยังราชสำนักสเปน แต่ความสัมพันธ์นี้ก็ดำเนินไปได้ไม่นาน เมื่อกองกำลังอีกส่วนหนึ่งที่นำมาโดยอันมาโกผู้มาใหม่ที่เข้ามาสมทบกับปิซาโรที่เมืองคาจามากา ด้วยความละโมบในทรัพย์สมบัติที่หวังจะได้ ความไม่พอใจที่ปิซาโรจัดสรรสมบัติแบ่งให้กับกลุ่มของตัวเอง ซึ่งดูเหมือนจะไม่ยุติธรรม อันมาโกได้พบกับฮูอัสกา อดีตผู้นำของชาวอินคา ซึ่งสูญอำนาจให้กับอาทาฮูอันปาไปก่อนหน้านี้ ถูกคุมขังอยู่ ฮูอัสกาก็ได้ยื่นเงื่อนไขที่จะเสนอทองคำและเงินให้กับอันมาโก จำนวนนั้นมากกว่าที่อาทาฮูอันปาเคยให้แก่ชาวสเปน เพื่อแลกเปลี่ยนอิสรภาพของตัวเอง ขณะที่อันมาโกกำลังพิจารณาข้อเสนอนี้ ฮูอัสกาก็ถูกลอบปลงพระชนม์เสียก่อน เชื่อกันว่าอาทาฮูอันปาร่วมมือกับปิซาโร เมื่อมีการไต่สวนเกิดขึ้น จึงมีคำสั่งให้จับตัวอาทาฮูอันปา และให้ประหารชีวิตอาทาฮูอันปาโดยการเผาทั้งเป็นทันที แต่อาทาฮูอันปาก็ได้รับการผ่อนผัน ให้รับโทษการประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ ให้รับโทษประหารชีวิตด้วยการให้รับโทษประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ เมื่อเขายอมเปลี่ยนนับถือศาสนาคริสต์ การประหารชีวิตอาทาฮูอันปา มีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม สถานการณ์เริ่มเลวร้ายลงเรื่อยๆ เมื่ออาทาฮูอันปาถูกประหารชีวิต ชาวพื้นเมืองเริ่มมองว่าปิซาโรไม่รักษาสัญญาที่ได้ให้ไว้ว่าจะไว้ชีวิตของอาทาฮูฮันปา รวมไปถึงความไม่กระจ่างจากการตายของอูอัสกา ที่สำคัญมากที่สุดคือ เมื่อไม่มีอาทาฮูอันปาแล้ว ปิซาโรก็ไม่มีใครเป็นตัวกลางในการเจรจากับชาวพื้นเมือง แม้ว่าปิซาโรจะได้แต่งตั้งเชื้อสายของอูไฮนาคาแปกให้มาเป็นกษัตริย์แล้วก็ตาม แต่ชาวพื้นเมืองก็ยังไม่ไว้วางใจ ทำให้ปิซาโรตัดสินใจเดินหน้าต่อไปโดยการเดินทางลงไปทางใต้เพื่อเข้ายึดกัสโกให้ได้ และเขาทำสำเร็จเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยมีเฮอร์นันโด เดอโซโตให้ความช่วยเหลือ การเข้ายึดเมืองกัสโกครั้งนี้ ผลของสงครามที่ยืดเยื้อและรุนแรง ทำลายบ้านเรือน พระราชวัง วัดวาอาราม และโบสถ์วิหารไปมาก ชาวพื้นเมืองถูกทำทารุณกรรมอย่างหนัก เพียงเพื่อต้องการทองคำเท่านั้น เมื่อปิซาโรปล้นเมืองกัสโกเรียบร้อยแล้ว เขาแต่งตั้งให้มังโกคาแปกขึ้นปกครองอาณาจักรอินคาในนามของสเปน เป็นอันว่าปิซาโรปราบปรามบรรดาอินคาได้อย่างราบคาบ ในเวลาต่อมาคือปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบห้า ปิซาโรได้ตั้งเมืองหลวงใหม่ตามแบบของสเปนที่ริมแม่น้ำลิแมก อันมาโกเพื่อนร่วมอุดมการณ์ของเขาไม่พอใจในการทำงานของปิซาโร ความสำเร็จที่เกิดขึ้นดูเหมือนปิซาโรจะได้ประโยชน์มากกว่าใครเขา คือได้รับการแต่งตั้งให้เป็นถึงขุนนางชั้นผู้ใหญ่ของสเปน พร้อมได้รับพระราชทานที่ดินอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งมากกว่าอันมาโก นั่นเองที่ทำให้อามาโกประกาศแยกตัวจากปิซาโรในเวลาต่อมา และประกาศอำนาจเหนือกัสโก สงครามระหว่างคนกันเองก็เกิดขึ้น โดยมีมังโกคาแปกผู้ซึ่งปิซาโรเคยแต่งตั้งให้ดูแลกัสโก และเป็นกบฏในเวลาต่อมาเฝ้าดูการรบระหว่างชาวสเปนด้วยกัน สงครามเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก เมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด อันมาโกพ่ายแพ้และถูกจับเอาไว้ได้ ปิซาโรสั่งประหารชีวิตอันมาโกทันที เมื่อปิซาโรได้รับชัยชนะความสงบก็กลับมาเยือนเปรูอีกครั้ง ปิซาโรเริ่มนโยบายขยายดินแดนของเขาต่อไป คราวนี้เขาส่งบุตรชาย กอนซาโล ปิซาโร เดินทางลงใต้ไปตั้งเมืองซากัวขึ้น ขณะเดียวกันก็ให้เบลากาซาเข้ายึดครองเอกวาดอร์ ส่วนตัวเขาเองก็พากำลังไปยึดและตั้งเมืองด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองลิมา ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ รากฐานของสเปนในอเมริกาใต้ โดยการนำของปิซาโรดูเหมือนจะมีความแนบแน่นและมั่นคงแล้ว ในระหว่างที่เขากลับมาพักที่เมืองลิมานั้น ปิซาโรก็ถูกลอบสังหารโดยบุตรนอกสมรสของอามาโก ผู้ที่มีนามว่าอันมาโกเดอแลก ในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รวมอายุของเขาได้ เจ็ดสิบ ปี แม้ปิซาโรจะเสียชีวิตไปแล้ว หากแต่ในเปรูก็ยังกลายเป็นสนามแห่งความขัดแย้งของสองตระกูลสำคัญ นั่นคือตระกูลปิซาโรและตระกูลอามาโก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ